เจลอ ทุกคนนะครับวันนี้กรูเจียงครูช่างครับก็ กำลังเตรียมงานทำตู้ควบคุม ปั๊มน้ำ submerse นะครับปั๊ม submerse ก็คือปั๊มบาดาลนะ ที่จะไปติดตั้งให้กับลูกค้าเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับที่จังหวัดสิงห์บุรี ก็ทำมา2วันละก็ วันนี้ได้เวลา test นะครับก็ ทดสอบโดยสมมุติตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับหลอดไฟตัวนี้สว่างนะครับนี่ฮะ ก็คือเป็นการทำงานแบบ manual แต่ถ้าเป็นแบบ auto ครับสวิตช์ปรับ auto ก็คือมาฝั่งนี้นั้น มอเตอร์จะทำงานก็คือเมื่อมีสวิตช์ลูกลอยตัวนี้นะครับเพื่อถึงระดับน้ำที่มันเต็มแท้งแบบเต็มแท้งนะครับลูกลอยนี้ก็ จะชี้ขึ้นแบบนี้นะครับมันก็ไม่มอเตอร์ก็หยุดทำงานแต่พอระดับน้ำลดลงมานะครับ นะฮะ เดี๋ยวมันจะมี timer ตั้งเวลาผมตั้งเวลาไว้นะครับเดี๋ยวประมาณ10วินะครับมันก็จะทำให้มอเตอร์ทำงานเนี่ยนะครับ ทำปั๊มไปเรื่อยจนถึงจุดหนึ่งนะครับมันก็ลูกลอยก็ขึ้นมาเรื่อย ก็ตัดแบบนี้ แต่วันนี้ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องที่จะสอน ให้เราวายสายอะไรพวกนี้นะครับไอ้พวกนี้เห็นสายเยอะคนที่เป็นช่างมือใหม่หรือ ชาวบ้านชาวช่องทั่วไปอาจจะมองว่าอู้มันเยอะแยะมากมายจะทำได้หรือจะทำเป็นเหรอไม่ใช่ปัญหาครับพวกนี้ง่ายมากถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้เป็นพระเอกของเรื่องว่ามันคืออะไร วันนี้ครับกรูเจียงครูช่างก็เลยจะนำ ถือว่า จะต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนว่ากรูเจียงทำงานต่อเติมบ้านทำงานเหล็กงานปูนปูกระเบื้อง ทำงานเฟอร์นิเจอร์ทำหลายๆอย่างที่ผ่านมานะครับแต่ งานไฟฟ้าแน่นอนเป็นงานถนัดอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ ค่อยได้ทำคลิปที่ผ่านมานะเพราะว่าเพิ่งมา เริ่มทำ YouTube ได้ 3-4 เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีอย่างวันนี้ก็1,000 กว่าผู้ติดตามแล้วต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับอ่ะทีนี้ อุปกรณ์ที่เป็นพระเอกวันนี้คืออะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ข้างในก็คือนี่ฮะที่ผมกำลังจะให้ดูเนี่ยวันนี้ก็นึกถึงทุกคนนะครับนะ ก็จะให้พวกเราเริ่มต้นจากอุปกรณ์นี้ก่อนถ้าเข้าใจอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ พวกนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวพักตัวนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ไอ้พวกนี้นะฮะ นะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะติดตั้งและทำวายสายให้ดูแน่นอนครับเดี๋ยวไปดูครับว่าข้างในของอุปกรณ์ที่เป็นพระเอกที่ว่านี้มันเป็นยังไงไปดูกันครับ มาเลยครับเดี๋ยวกรูเจียงจะ เป็นคุณหมอไฟฟ้าซะหน่อยนะครับจะพาพวกเรามาผ่า แต่ <laughs> จะคงไม่ได้เอา contactor ตัวนี้มาผ่าในบนเขียงนี่จริงๆหรอกครับแล้วก็ล้อเล่นไปนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการผ่าก็จะเป็นไขควงนี่นะครับว่าข้างในนี้ซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องเนี่ย ถ้าคุณเข้าใจหลักการทำงานของไอ้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ครับคือ magnetic contactor เนี่ยคุณจะเรียนวิชานี้ได้อย่างมีความสุขอ้อพอพูดถึงเรื่องวิชานี้นะครับขออนุญาตย้อนไปนิดหนึ่งครับว่าก่อนจะผ่านะว่าหนังสือที่กรูเจียงถืออยู่นี่คือหนังสือสมัยกรูเจียง เรียนตอนปวชอยู่ที่เทคนิคสุรินทร์นะครับ ครูที่สอนผมจำท่านได้ดีเลยนะครับตอนนี้ท่านก็คงจะ เกษียณแล้วมั้งครับตอนนี้นะครับ ท่านขออนุญาตเอ่ยชื่อนามท่านนิดหนึ่งนะครับท่านเป็นผู้ที่ผมเคารพแล้วก็ รักท่านมากนะครับก็คือหนึ่งในอาจารย์ที่ผมเคารพกับท่านนี้ก็คือท่านอาจารย์ทองเงินนะครับท่านสอนวิชานี้ผมนะครับ ควบคุมมอเตอร์ตัวนี้แหละครับ หนังสือตัวนี้ก็ใช้ผมก็ใช้มาโดยตลอดใช้กับการทำงานจริงแล้วก็ เวลาลืมมันอาจจะมีลืมบ้างครับวงจรมาวงจรแล้วก็ เวลามาสอนนักเรียนผมก็ใช้ตอนนี้ผมจบมาใหม่ๆผม เมื่อประมาณ20 ปีที่ผ่านมาผมก็ไปสอนเขาให้ผมสอนวิชานี้ฮะวิชาควบคุมมอเตอร์ นะ เป็นครูฝึกสอนสมัยนั้นนะครับก็ ขับมอเตอร์ไซค์เลยแหละครับไปที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือก็ไปหาท่านอาจารย์ที่แต่งหนังสือเล่มนี้ครับท่านอาจารย์วิทยา ท่านขายผมเล่มละ100เล่มละ100จริงๆมันราคาหนังสือเล่มละ120แต่รู้จักกันนะครับท่านก็ขายให้ผมราคาที่ประหยัดนะครับเป็นค่าน้ำมันรถผมแล้วกันนะครับผมก็เอามาขายนะให้เด็กเต็มราคานะครับ <laughs> สมัยนั้นนะครับ120 บาทเด็กๆที่เรียนกับผมวิชานี้ก็จบต่างหลายคนก็จบวิศวะไปหมดแล้วนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัท หลายๆคนนะครับก็แวะมาเยี่ยมมาเยียนผมนะก็พูดถึงสมัยเรียนวิชานี้กับผมเลยนะครับอ่ะตอนผมเรียนกับท่านอาจารย์นะครับตอนปวชเนี่ยคาบแรกเลยท่านก็ให้ผมเนี่ยนะครับทุกคน ถอดเลยให้เห็นเลยว่าข้างในมันเป็นยังไง นะฮะ จะได้รู้โครงสร้างเช่นกันกับวันนี้ครับผมก็จะทำการผ่าตัด ถอดมันออกมาแต่ก่อนจะผ่าหรือถอดออกมาให้เข้าใจหลักการทำงานของมันนิดหนึ่งว่า มันก็เปรียบเสมือนกับสวิตช์ทั่วไปเหมือนกับคัตเอาท์เหมือนกับเบรกเกอร์อะไรครับเนี่ยนะผมปล่อยไฟจ่ายไฟเข้าไปที่ main contact กับมัน แล้วก็เปรียบเสมือนตัวนี้เป็นมอเตอร์ผมไม่ได้เอามาเพราะว่ามันใหญ่นะครับ หลักการของมันก็แค่นี้ครับ แค่ กดให้ตัวนี้กดลงนะหน้าสัมผัสไปแตะกันหลอดไฟก็จะสว่างแล้วแต่เวลาทำงานจริงเราคงไม่ให้ ใครมานั่งกดแบบนี้ตลอดเป็นชั่วโมงหรอกครับนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอุปกรณ์ในการควบคุมไม่ว่าจะเป็นสวิตช์แบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น push button สวิตช์หรือสวิตช์พวกนี้เดี๋ยวค่อยว่าคลิปต่อๆไปนะครับแต่เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ที่เป็นหัวใจหลักก่อนวันนี้นะครับคือทำยังไงให้ตัวนี้มันกดลงเนี่ยกดลง เพื่อให้สัมผัสมันแตะเพื่อให้ทำงานหลักการมีดังต่อไปนี้ครับก็คือแค่ เราจ่ายไฟไปที่คอย นะฮะดูนะฮะ ปึ๊บปึ๊บนะฮะมันก็จะทำงานแล้วนะจ่ายไฟไว้คอยมันก็จะทำงานแล้วแค่นี้เองนะครับแต่ทีนี้ไอ้คอยที่ว่ามันเป็นอะไรมันมีหลักการทำงานยังไงเดี๋ยวผมจะผ่าเลยครับนะมา นี่ <laughs> ผมจะผ่าเลยครับผ่าให้เห็นผ่าให้ดูผ่าให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับโดยเฉพาะช่างมือใหม่นะก็แค่ถ้ายี่ห้อนี้นะครับอันนี้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะ มันตัวเล็กผมเลยไม่ได้ผ่าให้ดูนะครับบอบบางหน่อยนะครับ ก็แค่หมุนน็อตคลายน็อตนะสองตัว คลายน็อตสองตัวออก นะสายขวา ก็จะสามารถเอาออกได้แล้วนะครับเนี่ยฮะโครงสร้างภายในก็มีแค่นี้นะครับมี โอเคละตรงนี้เดี๋ยวผมถอดได้ถอดออกได้เลยนะครับเนี่ยถอดให้เห็นนะว่าหน้าสัมผัสของมันนะครับนะ เนี่ยฮะ ดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆครับดูนะ มันจากออกจากกันนะครับนี่เห็นไหมโดยมีไอ้เจ้าสปริงตัวนี้ฮะเป็นตัวดันหน้าสัมผัสตัวนี้เนี่ยถ้าดูตามสัญลักษณ์คือหน้าสัมผัสมันจากกันเป็น NO NO ก็คือ normally open นะครับมันจากออกจากกัน ไฟไม่สามารถวิ่งผ่านเหมือนสะพานฮะเหมือนสะพานนะไม่สามารถที่จะวิ่งผ่านสะพานตัวนี้ไปได้ไม่สามารถที่จะข้ามมาหาหลอดไฟตัวนี้ได้หรือมอเตอร์ตัวนี้ได้นะครับไฟที่มาจากฝั่งนี้ นะครับมันโดนสปริงตัวนี้ดันขึ้นอยู่หน้าสัมผัสมันอ้าอยู่แต่ทีนี้เราจะทำยังไงให้ตัวนี้มันโดน ดูดให้ชนะแรงสปริงนี้ได้ครับเขาก็ใช้หลักการนี้ครับก็คือจ่ายไฟเข้าไปที่คอยหรือขดลวดนี้นะครับเมื่อจ่ายไฟเข้ามาอย่างที่ทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้ตัวนี้จะทำให้เกิดเป็นสนามแม่เหล็ก ไอ้เจ้าเหล็กตัวนี้นะครับเนี่ยนี่ช้อนตัวนี้นะครับ เป็นเหล็ก ปกติมันไม่ดูดกัน พอพูดถึงเหล็กนะมันจะมี แม่เหล็กนะครับเนี่ยผมเอาก้นลำโพงมา เนี่ยแม่เหล็กถาวรเนี่ยมันก็จะดูดเหล็กสิครับเนี่ยเห็นไหมฮะดูนะฮะนี่แม่เหล็กถาวรมันก็จะดูดเหล็กอยู่แล้วปกติธรรมดาทุกคนทราบนะครับทุกคนทราบเป็นที่ ทั่วกันอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันเป็นขดลวดที่พันอยู่เนี่ยตัวดูคุณดูนะ ผมจะออกให้ดูเนี่ยฮะสายไฟที่ต่อเข้ามา มันก็จะเป็นขดลวดที่พันเป็นโซลินอยด์พันรอบนี้นะครับแล้วก็ เอามาวางไว้บนแผ่นเหล็กลามิเนตตัวนี้นะครับนะ วางเข้าไปซึ่งเหล็กเนี่ยนี้แผ่นเหล็กตัวนี้มันก็ไม่ได้เป็นแม่เหล็กอะไร แต่พอเราจ่ายไฟไปที่ขดลวดคุณดูนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะเดี๋ยวผมจะทำการจ่ายไฟเข้าไปที่ ขดลวดนะครับคุณดูนะฮะ ดูนะ นี่ฮะ จาก ช้อนที่เป็นเหล็กนะฮะ มันก็ไปดูดกับแกนเหล็กนะฮะเพราะว่าเราจ่ายไฟไปที่คอยนะผมก็ออก เสียบใหม่นะฮะเนี่ย นะก็แค่นี้เอง นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราจ่ายไฟไว้ที่คอยหลักการคือจ่ายไฟไว้ที่คอยตัวนี้ก็จะทำให้ เกิดการเหนี่ยวนำเกิดเป็นสนามแม่เหล็กและก็จะไป ดูดหรือ ชนะแรงสปริงตัวนี้ทำให้มัน เนี่ยฮะ ทำให้หน้าสัมผัสมันมาแตะกันนะครับนะซึ่งมันก็จะทำให้เกิดการเป็นสะพานนะครับ เชื่อมนะทางเดินของกระแสไฟฟ้าหรืออิเล็กตรอนได้เป็นอย่างดีนะครับเรียบร้อย นี่ครับผมต่อกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับดูนะครับ จริงๆก็ได้ทดลองให้ดูไปแล้วไงเนาะโอเคนะครับก็คือแค่เราทำการ จ่าย ไฟไปที่คอยหรือกดลวดนะครับนะก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะนี่คือหลักการทำงานของมันนะครับแล้วเรามาดูสัญลักษณ์ของมันนิดหนึ่งครับเสริมเพิ่มเติมเนี่ย main contact 3ตัวเนี่ย ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ถ้าเรามีหลอดไฟอยู่ฝั่งนี้เนาะหลอดไฟจะติดสว่างก็คือต้องได้รับไฟที่เป็น line นี่ L กับ N นะครับ ทีนี้เราก็จะจ้ำลายเข้ามาหา main breaker เมื่อกี้นะครับนะแล้วก็ neutral มาตรงนี้ neutral ตรงนี้เลยนะครับทีนี้ไอตัวลายนะฮะ ก็จะเดินวนมาทางนี้มันติดตัวเนี่ยนะฮะ เมื่อใดก็ตามที่เราจ่ายไฟนะฮะ อาจจะมีสวิตช์ตรงนี้1ตัวถ้ากดสวิตช์ตรงนี้นะครับ S ตรงนี้ นะฮะแล้วก็นี่ neutral คอยตัวนี้ได้รับไฟคอยนี้ทำงานอันนี้ต่อ หลอดไฟนี้ก็จะติดสว่างแค่นั้นเองเมื่อสักครู่ที่ทำให้ไปดูแล้วนะครับให้ดูไปแล้วนะครับที่ย้อนกลับมาที่ contactor ตัวนี้นิดหนึ่งว่ามันจะมี main contact ตัวนี้นะครับ3คู่เนี่ยฮะเนี่ย main contact ตัวนี้และด้านข้างของมันก็จะมี contact ช่วย auxiliary contact นะครับหรือว่า contact ช่วยจะมี 2NO และ 2NC NC ก็คือปกติมันจะต่อกัน ปิด normally close คือมันต่อกัน นะฮะส่วน NO ก็คือมันจะจากกันอยู่นะครับแบบนี้เมื่อ contactor หรือคอยได้รับไฟ มันจะทำงานไอตัวที่อันไหนที่มันเปิดมันก็จะปิดอันไหนที่มันปิดมันก็จะเปิดหลักการทำงานก็มีแค่นี้มันจะเกิดขึ้นพร้อมกัน นะครับหน้าสัมผัสที่เปิดก็จะปิดอันที่ปิดก็จะเปิดไปพร้อมๆกันแบบนี้นี่คือหลักการทำงานของมันไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนยี่ห้อนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนยี่ห้อนี้เวลาจ่ายไฟเราก็จะมีสัญลักษณ์ในการจ่ายไฟให้กับคอยผมให้คุณดูถ้าเป็นยี่ห้อนี้นะครับที่เป็น ผมไม่โฆษณาให้เขาหรอกเนาะเพราะเขาก็ไม่ได้มาอะไรกับผมอยู่แล้วนะครับเนี่ย ถ้าเราจ่ายไฟไปก็มีหลักการทำงานเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ โอเคไหมฮะนี่ดูนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการจ่ายไฟเข้าไปให้กับ contactor ยี่ห้อนี้บ้างนะครับ ปึ๊บมันก็จะทำงานแค่นี้เองครับนะ ผมเอาไฟออก มันก็หยุดทำงานเอาละครับนี่ก็คือ หลักการ ทำงานของ Magnetic Contactor ซึ่งเป็น หัวใจที่สำคัญของงานควบคุมมอเตอร์ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์1เฟส3เฟส เอาละครับ ถ้าคุณเข้าใจหลักการทำงานของอุปกรณ์ตัวนี้ที่ผมผ่าให้ดู นะเดี๋ยวอุปกรณ์ การวายสายตู้นี้นะครับที่ผมทำให้ดูนะอันนี้แค่เล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวคุณจะทำเป็นแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทมอเตอร์แบบ1เฟส3เฟสยังไงก็ตามแต่นะคุณจะทำได้ถ้าคุณเข้าใจหลักการของมันตัวนี้ เดี๋ยวมันติดตามในคลิปต่อๆไปผมจะ ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องควบคุมมอเตอร์ให้พวกเราได้ดูและได้ชมกันเรื่อยๆนะครับเสียดายนะที่ผ่านมาผมไม่เล่นโซเชียลเลยก็เพิ่งมาเล่นอย่างที่บอกนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ผมจะไปติดตั้งหน้างานจริงผมจะถ่ายลง YouTube ให้ทุกคนได้ดูกันอย่าลืมติดตามด้วยนะครับว่าเอ๊ะไอ้ลูกลอยนี้เวลาติดมันติดยังไงนะติดตั้งยังไงนะครับแล้วก็สายพวกนี้ เวลาวายสายเขาวายสายยังไงหน้างานจริง พบกันเร็วๆนี้ครับเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วมีประโยชน์โดยเฉพาะช่างน้องใหม่ถ้าคุณดูแล้วมีประโยชน์เข้าใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดที่สำคัญกดติดตามด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะได้ทราบได้เห็นคลิปใหม่ๆที่กรูเจียงนะฮะฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจียรอทุกคนครับสวัสดีครับ